สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ทุกท่านได้เห็นที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ที่เรียกว่า Phase protection นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการต่อไปใช้งานนะครับ แล้วก็ลักษณะการทำงานของ Phase protection เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปได้เลยครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมได้พูดไปตอนต้นคลิปนะครับว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อ Phase protection นะครับ แล้วก็บอกวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็แล้วบอกสัญลักษณ์นะครับหน้าตัวเฟสนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อนครับ แกะกล่องออกมาครับอันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ Phase protection ตัวนี้นะครับเป็นแบบ single phase นะครับ จะเป็นโค้ดตัวนี้ครับ ดับเบิลยู โอ พี สอง นะครับ เฟสสองสายนะครับหนึ่ง single phase สองสายนะครับ ตัว Phase protection เนี่ยนะครับ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงด้านข้างฝั่งขวานะครับ ก็จะมีวงจรบอกการนำไปใช้งานนะครับและ Phase protection เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนำไปใช้งานกับอะไรนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ Phase protection เนี่ยก็จะนิยมนำไปใช้ในตู้ control ควบคุมนะครับก็เอาไปประยุกต์ใช้ในตู้ control หลายๆหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นควบคุมมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับเป็นต้นนะครับสำหรับ Phase protection นะครับ หน้าตานะครับ ก็จะตรงข้างหน้านี้นะครับ ก็จะมีอะไรฮะ L นะครับ N สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็มี โอ วี ยู วี T off T on นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันครับว่าสัญลักษณ์ตัว L นะ นั่นก็คือสายลายนั่นเองครับ อย่างเช่นทุกคนจะต่อไปใช้งานนะครับ ก็เอาสมมุติอันนี้มันเป็นตัว single phase นะครับ ก็มีสายลายกับ neutral ใช่ไหมฮะทุกท่านก็เอาสายลายเข้าตรงหัวนี้นะครับ แล้วก็ neutral เข้าหัวนี้นะครับอ่าแล้วการต่อไปใช้งานล่ะครับ การต่อไปใช้งาน นะครับ ก็จะ ใช้หมายเลข สิบสี่ นะครับ ในการนำ ขั้วนี้ไปใช้งาน นะครับ เป็นวงจรควบคุมนั่นเองนะครับ ส่วนมากเอาไปใช้ในวงจรควบคุมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ครับ อย่างเช่นนะครับ วงจรเขาก็บอกอยู่นะครับว่า นี่ครับ เห็นไหมฮะอ่า จะนำไปใช้งานเนี่ยก็จะเป็น หมายเลข สิบสี่ นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็หมายเลข สิบสี่ นะครับ สังเกตดูครับ อ่า แล้วถ้าเรานะครับ ต่อสายลายและสายนิวตันมาครบแล้วนะครับ แต่ แต่เราเอาสายนำไปใช้งานนะครับ คือเราใช้หมายเลข สิบสี่ เนี่ยต่อไปใช้งานแล้ว แล้ววงจรไม่ทำงานนะครับ นั่นสาเหตุเป็นเพราะอะไรครับ หนึ่งนะครับ เราจะมาเข้า ตัวนี้แล้วฮะ ให้เราสังเกตสัญลักษณ์ ด้านข้างนี้ครับ อ่าอย่างเช่น สมมุติ เรานำเฟสเนี่ย phase protection เนี่ยครับต่อใช้งานในตู้ control แล้วฮะ แล้วทีนี้กด start stop ของอจะให้มอเตอร์ปั๊มน้ำทำงานแต่ไม่ทำงานนะครับ ให้เรามาดูที่ phase protection ครับ ว่าฝั่งซ้ายของเฟสเนี่ย ขึ้นสัญลักษณ์ ตัวไหนอยู่นะครับ มันจะมีสมมุติถ้าขึ้นตัว โอ วี อยู่นะครับ ก็จะมีไฟสีแดงติดตรงนี้ครับ ถ้าขึ้น ยู วี ก็มีไฟสีแดงติดตรงนี้ นะครับ อ่า ก็ อย่างเช่นสมมุตินะครับ ปั๊มน้ำไม่ทำงาน นะครับ แล้วขึ้น โอ วี อยู่ โอ วี หมายถึง over voltage นะครับ over voltage นั่นก็คืออะไรครับ นั่นก็คือแรงดัน ของไฟเนี่ย สูงเกินไปนะครับอ่า แล้ว ยู วี คืออะไรครับ ยู วี ก็คือ under voltage นั่นก็คือแรงดันตกนะครับ อ่า ถ้ามันสมมุติถ้าไฟติดตัวนี้แสดงว่า แรงดันตก ถ้าไฟติดตัวนี้ แสดงว่า แรงดันเกินนั่นเองนะครับโอเคถ้าเป็นตัว phase protection เนี่ยสามเฟสนะครับ ก็จะมี U ยู บี อีกอีกอันหนึ่งนะครับ ต่อลง ยู วี เนี่ย อ่าแต่วันนี้เรามาดูของ Single Phase ก่อนนะครับ ก็หนึ่งนะครับ สามารถนำไปต่อควบคุมมอเตอร์ submerse หนึ่งเฟสหรือว่าปั๊มหอยโข่งหนึ่งเฟสได้นะครับ ตัวนี้ อ่าเรามาดู ตรงนี้ละกันครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ ทางโรงงานจะตั้งมาให้เรานะครับ ถ้าขึ้นเลข สิบสอง นะครับ นั่นก็คือเราปรับตั้งค่าจากแรงดันให้จะให้แรงดันเกินเนี่ยไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ยู บี ก็คือ under หรือว่าแรงดันตกได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สมมุติ ผมจะปรับตั้งค่าตรงนี้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ และให้ให้แรงดัน over เนี่ย over ไปได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือแรงดันเกินจากปกติเนี่ยให้ตั้งไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้มันเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติถ้าเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ตัว Phase protection เนี่ยก็จะตัดการทำงานนะครับ แล้วผมก็มาตั้ง ยู วี ก็คือ under voltage ไว้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือสามแรงดันจากปกติสามารถตกลงไปได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าถ้าตกไปเยอะก็ให้มันตัดการทำงานไปเลยนะครับ แต่ที่โรงงานเขาปรับตั้งค่ามาเนี่ยเขาปรับตั้งค่าไว้ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นค่าค่าพื้นฐานนะครับ ก็ได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ครับ ดูวงจรครับ สมมุติเราต่อไฟมาแล้วฮะ line neutral นะครับ อ่า line neutral แล้วเสร็จปั๊บนะครับ สมมุติเราต่อมาแล้วฮะ สมมุติถ้าอ่าแล้วเรามาสังเกตตรงนี้ครับ ถ้า Phase protection เนี่ยครับ พร้อมที่จะทำงานแรงดันคงที่นะครับ ตัวเฟสเนี่ยจะขึ้น on นะครับ ปกติตัว Phase protection นะครับ ถ้าจ่ายไฟเข้ามานะครับ ถ้าไฟไม่ balance นะครับ เราจะวัดหัวขั้ว สิบสี่ นี้ไม่ขึ้นนะครับอ่าแต่ถ้าตัวนี้ขึ้น on เมื่อไหร่นะครับ ไฟจะสลับสลับสวิตช์มาที่ขั้ว สิบสี่ เลยโดยอัตโนมัตินะครับอ่าไม่งงนะครับอ่ะพูดง่ายๆเลยนะครับ ถ้าจ่ายไฟเข้ามานะครับ ถ้าตัวนี้ขึ้น on ขั้วหมายเลข สิบสี่ เนี่ยครับ จะมีไฟมารออยู่ตรงนี้ แต่ถ้าตรงนี้ไม่ขึ้น on นะครับ ขึ้นเป็นตัวเลขนะครับ อย่างเช่นตัวเลข สิบสอง นะครับ ไฟก็จะไม่มาตัวนี้นะครับ ท้ายคลิปเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อวงจรกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ให้รู้ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวปุ่มเซตนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเซตค่าได้นะครับ ก็ตรงนี้สมมุติถ้าผมจะเอาขึ้นไปเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็มาเซตตรงนี้ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองจ่ายไฟเข้าตัว Phase Protection ดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้นำสายไฟมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟไปที่ตัว Phase Protection นะครับว่า Phase Protection ปกติไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองครับอันดับแรกครับ เราก็จะต้องเปิดนะครับ ให้เราสังเกตครับ L เข้าตรงนี้นะครับ N เข้าตรงนี้นะครับ โอเค มาครับ แล้วก็นำไขควงนะครับ หมุนเลยนะครับ สายไฟนะครับ ที่ผมใช้นะครับอาจจะไม่ตรงกับสีที่มาตรฐานนะครับ แต่ก็สามารถทดลองได้ครับ แล้วก็รู้เอาเองนะครับอย่างมาตรฐานสายไฟก็อาจจะเป็น ถ้ามาตรฐานจริงๆเขาก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะครับ สายนิวตันก็เป็นสีฟ้านะครับ แต่อันนี้ผมมีสายแค่นี้แล้วเนาะแล้วก็มาทดลองกันนะครับ ไม่ได้เสียหายครับ แค่เรารู้ เรารู้อยู่แล้วครับ เรารู้ในใจอยู่แล้วครับว่าสายนี้เป็นสายไฟนะครับสำหรับการต่อตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟนะครับ โดยการเสียบปลั๊กนะครับปั๊บอ่าตอนนี้นะครับผมได้จ่ายไฟเข้ามาตัว Phase Protection เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ Phase Protection ขึ้นตัว O N นะครับ นั่นก็คือ on นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเช็คหัวขั้วนะครับอ่าอ่าไฟมาตรงนี้แล้วนะครับอ่าผมขอเตือนนิดนึงนะครับ การที่จะ ต่อวงจรไฟฟ้านะครับ หรือ จะตรวจเช็คอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้ระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไฟฟ้าเนี่ย เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ถ้าเราพลาดขึ้นมาอาจถึงแก่ชีวิตได้นะครับ ก็ บางครั้งเราก็ต้องจำเป็นจะต้องใส่ถุงมือทุกครั้งก็ยิ่งดีนะครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้นะครับ ขึ้น on แล้วฮะ ตัว Phase protection ผมจ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้แรงดันปกติครับ ถ้าแรงดันปกตินะครับ แรงดันไฟ นะครับ ปกติตัวเฟสจะขึ้น on ครับ แล้วต่อจากนี้นะครับ ผมก็จะต้องจัม ไฟนะครับ มาที่ขั้วสิบเอ็ด เพื่อมาใช้กับขั้วสิบสี่นะครับ ดูวงจรครับ ผมต้องจัมไฟนะครับ จากวงจรนะครับ ผมต้องจัมไฟ มาให้ขั้วสิบเอ็ด นะครับ เพื่อที่จะเอาไฟมาใช้นะครับ แล้ว ถ้าจัมมาขั้วสิบเอ็ดแล้วนะครับ ไฟก็จะมาจ่อที่ขั้วสิบสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะใช้สายไฟเส้นนี้นะครับ ทำการต่อ ก่อนที่เราจะต่อทุกครั้งนะครับ ให้ปิดสวิตช์ไฟก่อนนะครับ โอเคครับ ผมก็จะจ้ำลายนะครับ จากขั้ว L นะครับ แล้วก็ ขันล็อกให้แน่นนะครับ ให้ประพอถึงมือ โอเค แล้วมาที่ขั้วสิบเอ็ดครับ เพราะในวงจรด้านข้าง Phase protection เขากำหนดมาอย่างนี้นะครับ ผมก็จะนำมาต่อที่ขั้ว สิบเอ็ดนะครับ ที่หมายเลขสิบเอ็ดนะ โอเค ครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้ จ้ำสายลายนะครับ มาจากขั้ว L นะครับ มาที่ขั้วสิบเอ็ดแล้วนะครับ เพื่อที่เราจะนำ หน้าสัมผัสตัวนี้ แล้วก็ ที่เราจะนำลาย เส้นไฟนะครับ มาผ่าน หน้าสัมผัสสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็จะมาใช้งาน หรือเอาไปใช้งานที่ขั้วสิบสี่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองขึ้นเบรกเกอร์กันครับ อตอนนี้ ผมได้ขึ้นเบรกเกอร์แล้วครับ อ่า พอผมขึ้นเบรกเกอร์เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ตัว phase protection ขึ้น on แล้วครับ จากวงจรนะครับ ถ้าผมจ้ำไฟ มา ที่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสี่ถ้าผมวัดไฟด้วย check lamp นะครับ check lamp ต้องขึ้นมีไฟนะครับถ้าผมเช็คถ้าผมเอาจิ้ม ไฟต้องแสดงสถานะตรง check lamp นะครับว่าขั้วสิบสี่ต้องมีไฟนะครับ เดี๋ยวถ้าผมจิ้มไปที่หมายเลขสิบสี่ ต้องมีไฟนะครับ ปรับ สังเกตครับ สังเกตที่ check lamp ผมครับอ่ะ นี่ฮะอ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมปล่อยมือกันนะเดี๋ยวผมกด ปั้ม นะครับเห็นไหมฮะ ก็จะมีไฟตรงนี้นะครับอ่า ผมปล่อย ไปอีก อ่า แล้วสมมุตินะครับ ถ้าเกิดมีไฟขึ้นที่ โอ วี หรือแสดงสถานะที่ ยู วี นะครับ แต่ตอนนี้นะครับไฟเรามันปกติเนาะ ถ้าไฟเราปกตินะครับ เราจะมาเช็คตัวนี้ ขึ้นครับแต่ถ้าไฟเราตกเมื่อไหร่นะครับอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวผมลองปิด เบรกเกอร์นะครับ ปรับ หมายเลขสิบสี่ก็จะตัด นะครับ ตอนนี้ถ้าปกติอ่ะเดี๋ยวผมเปิด จะเปลี่ยนสถานะจากหน้าสัมผัส เอ็น โอ เป็น เอ็น ซี นะครับ ถ้าไฟมันไม่ปกติมีการเกิด ไฟเกิน ไฟตก หน้าสัมผัสตัวนี้ ที่ขึ้น on ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นตัวเลข และทำให้ หน้าสัมผัสจาก ตัวนี้จากสิบสี่กับสิบเอ็ดที่ต่อถึงกันอย่างนี้ครับ มันก็จะตัดการทำงานนะครับ อ่า ก็เหมือน ดูตรงนี้ครับ วงจรนะครับ สมมุติหน้าสัมผัสสิบเอ็ด สังเกตครับนี่ สิบเอ็ดนะครับต่อกับสิบสองอยู่นะครับ ถ้าเราจ่ายไฟเข้ามานะครับ หน้าสัมผัสจากที่สิบเอ็ดและสิบสองปกติเป็น เอ็น ซี นะครับ จะเปลี่ยนสถานะ เป็น N อ่าเป็น เอ็น โอ นะครับแล้วก็มาต่อถึงหมายเลขสิบสี่นะครับสิบเอ็ดกับสิบสี่ก็จะต่อถึงกัน นะครับถ้า ในกรณีที่ ไฟปกตินะครับแล้วเราจ่ายไฟเข้าตัว phase protection นะครับ ไม่งงนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วเราก็ สมมุติตอนนี้ครับเราจ่ายมาละหมายเลขสิบสี่ก็ปกติละนะครับก็ไฟก็มาอย่างนี้ครับเราก็สามารถ ต่อไปใช้งานได้เลยครับขั้วสิบสี่ ขั้วสิบสี่ก็จะไปผ่าน ฟิวอีกก็ได้ครับฟิวไปหา overload อะไรก็ว่ากันไป นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเช็คอ่ะเซตอ่ะนี่นี่นี่ครับ ปุ่มเซตนะครับ ผมกดเลยครับ อ่า ตอนนี้ สังเกตครับการตั้งค่า นะครับสำหรับการตั้งค่าของตัว Phase Protection นะครับ ตอนนี้ผมกดไปที่ตัวเซตนะครับ อ่ะกดไปที่ตัวเซตนะครับ ตอนนี้ไฟสีแดงที่ โอ วี ติด ผมกดที่ไปเซตนะครับ กดปุ่มเซต ไฟ โอ วี ติด ตอนนี้ค่าโรงงานเขาตั้งมา สิบสอง เห็นไหมฮะ อย่างที่ผมพูดไหมฮะ แล้วถ้าเราจะกดเซตอีกทีนะครับ ถ้าเรากดเซตอีกทีก็จะเปลี่ยนไปที่ ยู วี นะครับ นั่นคือ ตั้งค่าของไฟตกเท่าไรเราจะเอากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะเอาไฟตก จากปกติเนี่ยไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่โรงงานตั้งมาที่ สิบสอง นะครับ ผมกดเซตอีกทีครับ ก็เป็น T on นะครับ คือ delay นั่นเองนะครับ delay ไว้ที่ สอง วินะครับ ส่วนเมื่อกี้เป็น T off นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว T on ศูนย์นะครับ ไฟเข้ามาเลยนะครับ ไม่มี delay นะครับ เดี๋ยว delay ศูนย์ อ่าโอเค ผมกดเซตอีกทีก็จะเป็น on เลยนะครับ อีกอีกรอบนึงครับ กดเซต จะเซต โอ วี เท่าไหร่นะครับ แต่ผมแนะนำให้เอาไปค่าโรงงานไปเลยนะครับ กดเซตอีกทีเป็น U ยู วี ก็คือจะเอาไฟตกเท่าไหร่นะครับ กดอีกทีเป็น T off นะครับ ถ้ามีการเกิด โอ วี หรือ ยู วี เนี่ยให้ตัด ที่ กี่วินะครับ หรือ อประมาณนี้นะครับ ให้มันตัดที่กี่วินะครับ กี่วิตัดนะครับ อืมอันนี้ก็เป็น T on ก็เป็นศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับการเซตค่า Phase protection ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับว่าตัว Phase protection มี มีหน้าที่ยังไง แล้วมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวเรา ไปสรุปกันได้เลยครับ อ่า ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับตัว Phase protection นะครับ ตัว Phase protection นะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ จับใจความชัดเจนไปเลยนะครับ ตัว Phase protection นั่นก็คือตัวป้องกัน ไฟตกไฟเกิน ไฟไม่ balance phase นั่นเองนะครับ แต่ ตัว Phase protection Single Phase เนี่ยจะไม่มีตัวป้องกัน ไฟไม่ balance นะครับ แรงดันไม่ balance ตัวนี้จะไม่มีนะครับ จะมีตัวเป็นตัวสามเฟสครับ เดี๋ยว ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอาตัวสามเฟสมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ก็ตัวนี้นะครับสามารถป้องกัน โอ วี นั่นก็คือ ไฟเกินและก็ไฟตกนั่นเองนะครับ สามารถป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับ ป้องกัน อะไรครับ ป้องกันอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราเสียหายนะครับ อย่างเช่น เรา ใช้ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำห้าแรง นะครับ ปั๊มน้ำห้าแรงตัวก็เป็นหลักหมื่นนะครับ ปั๊มน้ำก็มีราคาแพงนะครับ สมมุติว่าถ้าปั๊มน้ำเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่ตัวเฟสได้ไหม ได้ครับ เราจะไม่ใส่ตัว phase protection ได้ สามารถต่อผ่าน magnetic ผ่าน overload อะไรก็ได้นะครับ ก็สามารถ ใช้ได้ แต่ จะไม่มีตัวป้องกันไฟตกไฟเกินนั่นเอง นะครับ แล้ว phase protection เราจำเป็นต้องใส่ไหม นะครับ สำหรับผมนะครับ มีความจำเป็นพอสมควรนะครับหนึ่งครับ ป้องกันไฟตกไฟเกินดียังไงครับ ก็เพราะว่าสมมุติว่าถ้ามอเตอร์ของเรานะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำของเราเนี่ย ไฟตก หรือไฟเกินอยู่บ่อยๆ นะครับ มอเตอร์ของเรา มีโอกาสที่จะเสียหายสูงมากนะครับ เพราะว่า มอเตอร์ของเราเนี่ยครับ ก็จะมีสเปคของเขาอยู่แล้วนะครับ ว่า ใช้ไฟ อะไรยังไงนะครับ ความเร็วรอบเท่าไหร่ ไฟต้องห้าม ใช้ไฟประมาณนี้ได้ไหมนะครับ ก็เขาก็จะมีสเปคเขามาอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ล่ะ ถ้าเกิดไฟตกไฟ เกินบ่อยๆนะครับ มอเตอร์ของเรา มีโอกาสเกิดความเสียหายเนี่ยสูงมากนะครับ เพราะผมเจอมากับตัวนะครับ อ่า แล้วถ้าเรามีตัวนี้ล่ะ ดีไง หนึ่งเลยนะครับ ตัว Phase protection ก็ฟังจากชื่อนะครับ Phase protection นะครับ Protect ก็คือเป็นการป้องกันนั่นเองนะครับ ก็ป้องกัน ระบบไฟฟ้านะครับ แรงดันตกแรงดันเกิน นั่นเองครับ ก็สามารถป้องกันให้อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราเนี่ย ไม่ให้เกิดความเสียหายนั่นเอง นะครับ ก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับตัว Phase protection นะครับ ก็ ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้ายังไงแล้วนะครับ ถ้าผม เข้าใจผิดหรือ พูด ผิดยังไงนะครับ ก็ ทักท้วงกัน ได้นะครับ ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปนะครับ แล้วก็นำเทคนิคดีๆอย่างนี้มาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ